นะฮะอ่ะวันนี้4คนเยอะนิดหนึ่งคุณบิ๊กอ่ะเชิญค่ะวันนี้เชิญมีอะไรฝากนักลงทุนค่ะ
ครับ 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 ผม ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคือก็เข้าใจว่าตอนนี้คนอยู่ในอารมณ์กลัวนะ แล้วก็
อืมอืม
ดูจากสัญญาณของตลาดก็ยอมรับจริงๆว่า เดือนกันยายนเนี่ยมันมี เหตุการณ์ที่ต้องตามเนี่ยประมาณ
อืม
3เรื่องนะฮะแล้วหลักๆผมว่าเกี่ยวข้องกับอเมริกาเป็นหลักเพราะว่า เป็นส่วนของตัวนโยบายการเงินที่เขา จริงจังก็คือประกาศกร้าวว่าจะต้องพยายามที่จะ เขาเรียกว่าจัดการเงินเฟ้อ นะครับโดยการลด ปริมาณเงินในระบบ นะครับซึ่งผมอยากจะให้ข้อมูลอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงนะครับก็คือหลังจากที่ทางพาวเวลเนี่ยประกาศแล้วก็เฟดทุกคนนะที่ออกมาพูดในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ support ว่า จะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ย นะครับแล้วก็ลดในเรื่องของตัว balance sheet ของเฟดเนี่ยเพื่อที่จะคุมเงินเฟ้อ นะครับผมว่านี่คือเรื่องหลักที่ทำให้ตลาดเนี่ยกังวลใจ นะพี่บอลวันนี้ก็เราคุยเรื่องลบก่อนนะ ถามว่าทำไมถึงต้องกังวลใจเพราะว่าในตลอด10กว่าปีที่ผ่านมานะครับเงินเฟ้อเนี่ยมันต่ำแล้วก็เฟดเนี่ยมีการอัดฉีดสภาพคล่องนะฮะเพื่อที่จะทำให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะฮะแล้วก็กระตุ้นในเรื่องของอุปสงค์
อืม
แต่ว่าภาพตอนนี้มันเปลี่ยนไปก็คือว่าเฟดกำลังจะค่อยๆทยอยถอนสภาพคล่องออก นะครับคราวนี้คำถามก็คือว่า
อืม
เราควรขายหุ้นทิ้งเลยไหมนะครับไปถือเงินสดเลยไหมนะครับผมว่าไม่ควรนะ
อืม
อันนี้อาจจะแบบอาจจะเป็นคำแนะนำที่ตรงข้ามนะครับกับบางเขาเรียกว่า consensus view เพราะว่าถ้าไปดู consensus view เนี่ย
อื ม อื ม
ในแง่ของระดับการถือครองเงินสดนะครับของกองทุนทั่วโลกก็ตามนะครับหรือว่าแม้แต่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยผมคาดการณ์ว่า ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่า risk off ค่อนข้างมาก นะพูดง่ายๆว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยอยู่ในโหมดแห่งความกลัว อยู่ขาที่คิดว่า หุ้นจะต้องลงหนักๆนะฮะแล้วก็
อืม
ทุกอย่างมันต้องลงหนักๆหมดเลยนะฮะซึ่งผมจะตอบคำถามนี้ก็คือว่า ไม่คือผมไม่รู้สึกแปลกใจว่าแม้ขนาดเฟดออกมาพูดขนาดนี้แต่ว่าถ้าเราดู bond yield 10 ปีของสหรัฐนะครับ ก็ไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ new high นะครับยังอยู่ที่ประมาณสัก 3.1 บวกลบนะฮะ
อืม
high เดิมเนี่ยอยู่ที่ 3.5 นะครับตัวเลขนี้สำคัญนะครับ 3.5% ของ bond yield 10 ปีเนี่ยหมายความว่ามันคือขอบบนนะฮะหรือว่า upper bound ของนโยบายการเงิน สหรัฐนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในอดีตเนี่ย bond yield เนี่ยจะ peak นะฮะก่อนนโยบายการเงินสหรัฐเสมอ
อืม
นะพี่บอลอันนี้ฟังดีๆนะครับ 3.5% ของ bond yield 10 ปีสหรัฐคือจุดตัดสินของตลาดรอบนี้นะครับถ้าข้อมูลทางเศรษฐกิจนะครับบ่งชี้ว่า เงินเฟ้อเนี่ยมันกดยาก แล้วเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า 5% หรือว่ามากกว่า 4% นะฮะที่เป็น consensus view ตอนนี้เนี่ย
อืม
ราคาหุ้นนะครับสินทรัพย์เสี่ยงทุกตัวจะทำ new low
อืม
นะครับแต่ว่าถ้า ไม่เป็นไปตามนั้นนะครับก็คือ bond yield เนี่ยก็ไม่ทะลุ 3.5 นะครับสมมติแกว่งตัวขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยพอข้อมูลเศรษฐกิจบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจกำลังชะลอตัวอย่างรุนแรงเนี่ยผมเชื่อว่าถึงวันนึงเฟดจะเปลี่ยนใจนะครับแม้ว่า เมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาตัดรอนบอกว่าเขาจะไม่เปลี่ยนใจนะแต่พอผมกลับมองต่างว่า
อืม
ถ้าข้อมูลเศรษฐกิจมันแย่อันนี้เขาจะเปลี่ยนใจแต่ตอนนี้ยังนะฮะแต่เพียงแต่ว่าให้สังเกต
อืม
bond yield คราวนี้กลับมาที่ตลาดหุ้นไทยแล้วกันนะฮะผมไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่อง macro มากแล้วก็คือคำถามคือทำไมผมคิดว่าไม่ควรขายหุ้นทิ้งนะครับ ผมชวนคิดนะครับเรื่องแรก ปีนี้เป็นปีที่ฝรั่งเนี่ยซื้อหุ้นไทยเยอะสุดเป็นประวัติการณ์นะฮะ 170,000 ล้าน นะครับมากกว่าปี 2005 ที่เป็น record high ในอดีตคือประมาณ 120,000 คำถามคือ
อืม
ทำไม นะครับถามว่าทำไมนะฮะทำไมฝรั่งถึงกล้าซื้อ
อืม
โอเคเขาอาจจะขายหุ้นสหรัฐขายหุ้นจีนนะครับขายหุ้นยุโรปนะฮะกลัว recession แต่ว่าทำไมมาซื้อหุ้นไทยเหรอไม่กลัวประเทศไทยจะ recession ด้วยเหรอ คำตอบคือไม่ครับ อันนี้คือเรื่องแรกครับที่อยากจะบอกนักลงทุนวันนี้เลยว่า รอบนี้ถ้าหุ้นลงนะหุ้นไทยลงเนี่ยเป็นโอกาสครับไม่ใช่เป็นจุดที่คุณจะต้องไปล้างพอร์ต นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
<laughs> ค่ะค่ะ
ต้องซื้อครับลงมารอบนี้ต้องซื้อครับแล้วก็
เอ้า
แนวรับเนี่ยผมว่า รอบนี้เนี่ยคือประมาณ 1,600 หรือว่าต่ำกว่า 1,600 เนี่ยผมว่าถ้าเกิดลงไปถึงนะผมว่าน่าสนใจมาก แต่เดี๋ยวจะมาอธิบายทีละเรื่องนะฮะแต่ว่าผมสรุปแล้วกันว่าอันแรกเลยคือเรามองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย แนวโน้มเนี่ยฟื้นตัวต่อเนื่องครับยังไม่เห็นสัญญาณของ recession นะครับยังอยู่ในขาการฟื้นตัวคือส่งออกชะลอจริงนะครับตามภาพเศรษฐกิจโลกแต่ว่าท่องเที่ยวกำลังมาค่อนข้างแรงนะครับ
อืม
แล้ว pent up demand เนี่ยผมคิดว่าจะชนะนะฮะในเรื่องของตัวเศรษฐกิจชะลอครับพี่ม่อนลองกลับไปดูสถิตินะครับตอนปี 2008-2009 ที่มี Hamburger Crisis เนี่ย การท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับติดลบแค่
อืม
4% นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับล่าสุดข้อมูลนักท่องเที่ยวทั่วโลกยังน้อยกว่าปี
อืม
2019 หรือว่าก่อนโควิดเนี่ย
อืม
มากกว่า 50% นั่นหมายความว่าวันหนึ่งที่ทั่วโลกเนี่ยเปิดประเทศเต็มที่นะฮะแล้วผมเชื่อว่าจีนจะเปิดประเทศปีหน้า
อืม
ผมว่าเมืองไทยปีหน้าจะดีมากๆนะฮะผมไม่นับรวมถึงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งของรัฐบาล
อืม
นะครับ
อืม
ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการที่พรรคการเมืองต่างๆมีแคมเปญกระตุ้น เพื่อให้ตัวเองได้คะแนนเสียงเนี่ย ผมมองว่าอันเนี้ยโดยรวมจะสนับสนุน เศรษฐกิจไทยค่อนข้างมาก นะครับสรุปเลยก็คือว่า
เออ
ผมมองว่าหุ้นไทยจะ outperform นะฮะแล้วก็ลุ้นว่าปีหน้าเนี่ยตลาดจะเบรกขึ้นไป
ค่ะ
1,700 มากกว่า 1,700 นะครับ
เฮ้ย ผิดคิวเปล่าอ่ะ
ก็เดือนกันยาหุ้นลงให้ซื้อไงครับพี่ม่อน
โอเค
ผมก็เลยบอกว่าถ้าใครที่มองข้ามช็อตได้อะ
เฮ้ย
ซื้อตอนที่ตกนี่แหละที่คนเขาขายให้เรานี่แหละ ฝรั่งยังซื้อเลยพี่ม่อนถามว่าทำไมฝรั่งซื้อไงฝรั่งเป็นแมงเม่าหรือเปล่า
อืม
ผมชวนคิดนะหลายคนบอกเนี่ยใครซื้อหุ้นตรงนี้เป็นแมงเม่าแสดงว่าฝรั่งเป็นแมงเม่าใช่ไหม
อืมเออใช่ใช่ใช่เฮ้ยแล้วพวกกองทุนเมาเปล่ามันขายตลอดเลยกองทุนประเทศไทยอ่ะ
กองทุนเนี่ยเราต้องมองสองมุมครับคือกองทุนเขาบริหารเงินให้กับผู้ถือหน่วย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ถือหน่วยขายหน่วยลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องขายครับ
อ๋อแปลว่าย่อยต่อจากกองทุน <laughs> ย่อยเป็นผู้ถือหน่วยกองทุนไม่น่า โอเคกองทุนขาย มาผิดทิศผิดทางเลยนะเพราะคุณทุนหัวพี่เบก เฮ้ยพี่บิ๊กนี่ conservative วันนี้ bullish เลยอ่ะเชิญ
ครับก็ประมาณนี้พี่ว่าผมสรุปเลย
อืม
คือผมอาจจะยังบอกเป้าใหม่ไม่ได้แต่ว่า
อ่ะ
ผมคิดว่าลงมารอบนี้เดือนกันยาลงรอบนี้ซื้อครับ
อืม อ๋อกองทุนนี้เมาเป็นเจ้าของอะพี่สุพจน์ คุณสุพจน์นะฮะรู้จัก <laughs> นะเอาหน้าเด็กมาเนี่ยกลัวเลยคุณสุพจน์กองทุนขายเมาไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมาเป็นเจ้าของหน่วยลงทุนนะฮะเมาทั้งประเทศเมาที่ไม่ต้องคิดอะไรฝากเขาซื้อเขาขายนั่นแหละ โอเค เดือนกันยายนหุ้นลงให้ซื้อโอเค โหมาเนื้อหนักๆเลยนะรอบนี้พี่บิ๊ก เดือนกันยายนพี่บิ๊กนี่เคเสกพูดหรือพี่บิ๊กพูดนะเนี่ย
ผมใส่เสื้อเคเซครับเนี่ยเคเซ
โอเคโอเค <laughs> เคเสกพูดนะ ว่าเดือนกันยายนหุ้นลงให้ซื้อนั่นเองนะฮะ เราเป็นเมาไปกับต่างชาติก็แล้วกันต่างชาติเป็นเมากับเราอ่ะจะเลือกเมากับใครเมากับเมาหรือเมากับต่างชาติเลือกเอานักทุนก็ดีนะ กัดฟันซื้อหุ้นอะไรกับเมาต่างชาติ
โอเคครับ มาที่หุ้นแนะนำนะครับ
เดี๋ยวจะถามเยอะเดี๋ยวเพี้ยนพี่เลยไม่ถาม
ผมว่าถ้าเกิด
<laughs> เอาแบบที่ฝ่ายคุณไม่ถ้าถามแกเยอะเดี๋ยวสับสนเอาที่แกพูดจบแล้วใส่สมองพี่เรียบร้อยแล้วโอเค
<laughs> เรื่องแรก ผมย้ำอยู่เดียวเลยพี่ว่าอันนี้ผมก็พูดมาตลอดนะแต่ว่าผมว่าคนอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อผมก็คือ กลุ่มพลังงานอันแรกเนี่ยผมว่าต้องพยายามแบบหาจังหวะในการขายออกไปนะ
ค่ะ
ผมชวนคิดสั้นๆเลยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าน้ำมันขาดจริงๆนะครับถ้าน้ำมันไม่มีนะฮะน้ำมันขาดแคลนที่เขาบอกว่าน้ำมันจะขาดหน้าหนาวเดี๋ยวจะไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันไม่มีก๊าซเนี่ยผมถามง่ายๆเลยนะ ทำไมโอเปกถึงประกาศ cut supply ทั้งที่
อืม
น้ำมันมันขาด อันนี้คำถามที่หนึ่งนะฮะคือพูดง่ายๆว่าผมไม่คิดว่า น้ำมันมันขาดจริงๆมันแค่เกิดจากการ
ไม่ผิดเพิ่ม
sanction เท่านั้นเอง
เออกะเอาราคาดีๆไว้ก่อนโอเคอ่ะ
ใช่แล้วทุกครั้
แปล แปลภาษาคน
งที่เวลาโอเปก cut supply นะครับ น้ำมันเป็นขาลงนะ
ค่ะค่ะ
น้ำมันเป็นขาลง
อ๋อกลัวกลัวแต่มันจะลงโอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่เขาต้อง cut supply เพราะกลัวน้ำมันจะลงครับใช่
โอเคโอเคอ่ะ โอเปกนี้
อันนี้ sector แรกที่ผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องขายนะครับหาทางขายแล้วกัน
ลดกำลังการผลิต อ่า อ่า
sector ที่น่าซื้อนะครับผมเน้นในสั้นๆเลยคือจำไม่ง่ายเลยครับเน้นบริโภคในประเทศ เน้นนักท่องเที่ยว
อืม
แค่นี้ครับสองคำเน้นการบริโภคในประเทศ เน้นนักท่องเที่ยว
ค่ะตัวไหนอ่ะ
แค่นี้ฮะคือถ้าคุณมีหุ้นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศหุ้นที่เกี่ยวข้องกับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยคุณเก็บไปเลยคุณถือข้ามไปปีหน้าเลย ถ้ามีข่าวว่าจีนเปิดประเทศเมื่อไหร่นะครับอันนี้ผมว่าป๊อกเลยคือบูมเลย
อืมป๊อกเด้งเหรอฮะ
ก็ น่าจะได้ขายที่แพงกว่านี้ครับ
<laughs>
ผมคิดประมาณนี้
มา ไม่ต้องพูดเยอะเลือกหุ้นมาให้พี่เลย
ไม่พูดเยอะ
อืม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 
ใช่แค่นี้แหละ ผมว่า ก็ผมว่าถ้าเอาง่ายสุดเราเล่นตามน้ำไม่ม่อนกลุ่มแบงค์ง่ายสุด
อืม
เดือนนี้เล่นแบงค์
อ่าตัว กลุ่มแบงค์แบงค์เขียวแบงค์ม่วงได้หมดไหมแบงค์แบงค์เงิน
ผมคิดว่าคือถ้าให้ผมเลือกนะผมชอบเกียรตินาคินภัทรจริงๆไม่อยากเชียร์ซ้ำแต่ก็
แบงค์ฟ้า อ๋อโอเคตัวเดิมตัวเดิมอ่า
พูดซ้ำต่อสักนิดนึงแล้วกัน
อ่าได้
ผมชอบ KKP อันนี้เบอร์หนึ่งเลยผมให้เป็นเบอร์หนึ่ง
มันมาเล่น อืม
เบอร์สองเนี่ยผมให้ K เหมือนกันฮะ KTB
อืมแบงค์ฟ้ามามามาอืม
ครับ
แล้วอีกตัว
เบอร์สามเดี๋ยวไปตีความอย่างนี้แล้วกัน
เค เออตัวเคเหมือนกันใช่ไหมที่ตีความด้วยนะ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ก็ตีความไงตัวพี่คุณบิ๊กไม่ต้องพูด อีกตัวหนึ่งก็ตัวเคนะอืมโอเคค่ะ
ครับอันนี้ sector แรกผมว่าคิดแบบง่ายๆไม่ซับซ้อน
อีกตัว เคจุดจุดจุดกัน จ้ะ
ครับ
โอเคแล้วตัวไหนอีกอ่ะ
วันนี้ผมว่าถ้า ดูจาก upside ที่เริ่มเปิดนะครับแล้วหุ้นลงมา พอสมควรนะครับผมว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยน่าเข้าไปรับเพื่อเล่น rebound นะครับเพราะว่าราคาน้ำมันราคาแก๊สเนี่ย
อืม
ย่อตัวลงมาเนี่ย sentiment จะกลับมาที่โรงไฟฟ้า นะแล้วก็เป็น
อืม
sector ที่ defensive ด้วย นะครับ
อ่า
ถ้าชอบตัวที่ high risk high return หน่อยก็ B.Grimm นะถ้า conservative ก็ไป
เออ
Gulf นะครับ
เออเออโอเคค่ะ ได้
หรือว่าไปลาดก็ได้นะครับ
โอเคลาดก็ defensive เนาะ
ครับ
ที่พูดมายังไม่มีสักตัวเลยนะเนี่ย KKP ตัวเดียวมั้ง
เดี๋ยว ครับ sector ที่3แล้วกันนะผมพูดแถมอีก sector หนึ่งแล้วกัน
เชิญค่ะ
ท่องเที่ยวแล้วกันนะท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่า
อืม
AWC เนี่ยถือต่อได้นะครับเรามากันตั้งแต่4 บาทกว่า5บาทแล้วตอนนี้มัน5บาท60ละ
อืม ค่ะ
เราลดไป6 บาทแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ AWC
อื ม
ผมคิดว่า พวก medical tourism อย่างบำรุงราษฎร์หรือว่า Dental Corporation ก็ยัง let profit run ต่อนะครับแล้วก็
ค่ะ
โรงแรมถ้าคิดอีกสักโรงที่เป็น domestic hotel นะฮะผมว่า CENTEL ก็โอเคนะครับเพราะว่ามีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีทั้งโรงแรม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่ม่อน
60% ขายอาหาร 40%โรงแรมเซ็นทรัล พวกโรงแรมเซ็นทรัลขายอาหารมากที่สุดค่ะ <laughs> รายได้มาจากอาหาร
ใช่ใช่ ครับก็ประมาณนี้ครับ ถ้า
ได้
แบบผมเอาแบบคร่าวๆสรุปนะ ประมาณนี้
ค่ะ ได้พี่บิ๊กเอาสั้นๆเนาะแต่จับใจความง่ายๆเพราะไม่ต้องจับเยอะจับเยอะแล้วงงจับง่ายๆพี่บิ๊กว่าเป็นเมาตามต่างชาติไปนะแล้วก็หุ้นมันก็น่าจะขึ้นต่อนะแล้วก็รอจีนเปิดประเทศก็ป๊อกเด้งนะไอ้หุ้นที่เราถือเพื่อการท่องเที่ยวนะ หุ้นท่องเที่ยวที่มีไว้ตั้งแต่5บาท AWC โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่มีไว้ตอนที่มันตกลงมาแรงๆแล้วตัวดีเดนทัลทำฟันแล้วก็โรงแรมเซ็นทรัลมันได้ประโยชน์จากร้านอาหารนะโอเคแล้วก็หุ้นแบงก์ KKP 3K ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก ค่ะสั้นๆสำหรับพอดีวันนี้ติดขัดนิดหนึ่งนะก็เลยขัดเกินกันนะฮะสำหรับนักทุนอ่ะ